หนักกันนั่นนี่พี่ เนาะ ไม่ใช่เบาๆเด้ฮะ
หนักเหล็กด้วยเหล็กมาด้วย
มีเหล็กด้วยเหรอ
นี่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ไว้ตรงไหนเนี่ย
นู่นแล้วบนนู่นแหละข้างนู่นแหละ บนไม้ข้างนู่นน่ะ อ๋อนี่มันมีเหล็กฉากด้วยนี่หว่า สองเส้น เที่ยวเดียวครับอัดไปให้หมดเลย ขี้เกียจมาหลายรอบ <laughs> ไกลเหลือเกิน ดีนะวันนี้ไม่ไม่ร้อนเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ
เห็นพี่ไม่ใส่หมวกอ่ะ ผมใส่หมวกพี่ไม่ใส่หมวกเลยเลยไม่ร้อน
ใช่ไหม ไม่ถึงแล้ว ลงไหม เลยเลยเลย ไม่ต้องหมุนพี่ไม่ต้องหมุน
มายกสูงเด็กขึ้นมาดิ ยืดแล้วสวิงได้ป่ะ
ชักออกมา
ยืดแล้วสวิงออก
ผมบอกให้พี่ขึ้นไปบนนู้นมันจะได้ถ่วงตรงกลาง โหนไปเลยโหนไปเลย ไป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  ตุ่ม พี่หลบเม่ไปยืนใต้ทำมันทำไมเออ โอ้ย พอดีเลยใส่ตัวนี้ฝั่งนู้นน้ำหนักพอๆกันเลย สมดุลเลย ไปจะวิ่งไป อ่าไป แจ๋ว เราต้องขยับพื้นที่เลยครับ
เอานู่นเอาเหล็กออกก่อนมั้ง
นั่น
ว่าใส่ข้างบนนั่นแหละ
กินเหล็กก่อน
เนี่ยใส่ข้างบนนี่แล้ว แล้วก็เทรัดเลย
ไม่บอกหมดก่อน
ใส่บนนู้นเลยป่ะ
ฮะ
ใส่ข้างบนเลยป่ะ ใส่บนเหล็กเลยไม่ได้เหรอตกป่ะ
ว่าง
เดี๋ยวจัดระเบียบก่อนครับจัดระเบียบจัดระเบียบ
แซมดึงเหล็กนี่ลงมานี่หน่อยได้ไหม
จัดระเบียบใหม่ก่อน เออสวิงมานี่ก่อนแล้วก็ยกเหล็กรางนั้นไปไว้บนนู้นก่อนฝากไว้บนนู้นก่อน จะได้ไม่ต้องเอาลง เอา ยกไปเลย เออ ผมมีส่วนร่วมอยู่นะอย่าว่าผมไม่ช่วย <laughs> เออละ แจ๋ว เป็นไงข้างบนลมเย็นสบายไหม
เอาพี่ลองวาง
เอาแล้วเอาแล้วเอาวางเลย อ๋อว่าเดี๋ยวเอาสเตย์มารัดก่อน
ยกไว้ดิ
เราชักไปหน่อยนะไปพอแล้วพอแล้วเอาวางเลยวางเลย วางเลย โอเค เดี๋ยวสเตย์มารัดก่อน
นั่นวะ
ลองปล่อยดิไม่หล่นหรอมั้ง นี่นี่ไอ้นี่มันค้ำไว้อยู่นี่ ไม้ งั้นเอาเหล็กลงมาวะ แกะแต่นี่ออกไม่ต้องเอาออกหรอก ไอ้แกะแต่ข้างบนนั้นออก พี่นี่เอาเอาแต่ตรงตะขอนั้นออกก็ปล่อยไปบนนั่นแหละเชือกอะคาไว้งั้นแหละ ไอ้สเตย์อะ เรียบร้อยครับเดี๋ยวรัดสเตย์ให้เรียบร้อยก่อนค่อยเดินทาง เตสองเส้นครับเหลือเฟือหน้าหลัง
เอาโค้งช่องเหล็กเนี่ย เอาเข้าไปในช่องเหล็ก ใส่ม้วนรัดไปพี่มาเลย
มาเนี่ย
ครับ
โอเคยัง เอา จะเพิ่งลงมาเนี่ยอยู่บนนั่นแหละ เก็บ เก็บอุปกรณ์ก่อนครับ ช่วยกันครับช่วยกันคนละไม้คนละมือ งานมันจะได้ไปเร็วครับ คนหนึ่งทำโน่นคนหนึ่งก็เก็บตัวนี้ อ่า เราก็รัดสเตย์ไป การโอก็อยู่ข้างบนไปเดี๋ยวรอ ยัดไอตัวตะขอเข้าครับ ถ้าช่วยกันสามัคคีกันนะไม่เกี่ยงกันนะงานมันจะเสร็จเร็วนะครับ อ่า อ่าพี่จับให้หน่อย ปั๊บนี่ วางลงเลยทีนี้ ปึ๊บเออ แจ๋ว ฮะ ไปไล่มันสุดพอดีแล้ว อีนิดเดียวเองไม่ไรหรอก พอดีแหละจะได้ไม่กระแทก อ่า มึงมึงมึง แน่นยังพี่ ขยมดูดิ เออขยมดู เออนั่นยัดไปดีเดี๋ยวมันล่วงมา ข้างล่าง เออยัดไปข้างๆแหละ
แล้วต้องโตมาตายหรอก
เออ เช็คดูความเรียบร้อย ก่อนออกเดินทาง นี่นี่ใช้งานได้เนี่ย ดึงมาดึงมา ดึงช่วยมา เอกเอกเอก โอเค ตึงแล้วล่ะ พร้อมออกเดินทาง
เดี๋ยวค่อยเวลาเขย่าแล้วลงมาดูอีกทีนึง
เดี๋ยวค่อยลงมารัดอีก
ไอ้นี่ยังไม่เห็นมาเลย
ลงมา เดี๋ยวจะนั่งข้างบน นั่งข้างบนนั่นละ อ้าว ได้นี่ อยู่ไหมเรา มัดดีเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งวิ่งไปเดี๋ยว ลากตามถนนนะ เออ ไป เราอันนี้ขึ้นด้วย ยางนี่ยาง นี่ ยางนี่ ม้วนม้วนไป ม้วนนั่น เออ ทีนี้ก็ต้องเอาไปใช้งานอยู่นะเอาไปให้หมดละ ตัวนี้น่าจะเป็นยาง อะไรวะเนี่ย เขาไว้ใช้แบบไหนนี่ รู้ไหมเหรอ กันซึมบ่ หรือกันยืดหยุ่นหรืออะไรนี่ นี่ เสร็จเรียบร้อยครับเต็มรถเลยครับโอ้ เต็มเอียดเลย โอเค พร้อมออกเดินทางครับ ไป เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับนู่นแหละหน้างานนู่นแหละครับสวัสดีครับผม